ทุกคนอาจจะเคยเห็นของกินที่ออกแบบมาจาก pokemon แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยคิดเหมือนกับผมนะครับว่า pokemon ตัวไหนเนี่ยมันกินได้บ้าง และที่สำคัญกว่าก็คือตัวไหนเนี่ยมันน่าอร่อยบ้าง วันนี้นะครับเราจะอยู่ในเว็บไซต์ tiermaker ดอท คอม นะครับ ซึ่งเราก็จะมาจัดอันดับกันนะครับ ระหว่างว่า pokemon ตัวไหนเนี่ยไม่ใช่ของกิน ไม่น่าอร่อย กินได้ หรือว่าเป็นมิชลินสตาร์เลยนะฮะ คำเตือนเนื้อหาในวิดีโอนี้จะรวมถึงการพยายามกินตัวละครสัตว์ประหลาดสมมุติ และอาจทำให้คนรักสัตว์หรือ pokemon บางคนไม่พอใจก็ได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพนะครับ เรามาเริ่มจากอะไรที่ง่ายๆก่อนนะฮะ เหล็กนะครับ ก้อนหินนะฮะ แล้วก็โคลนนะครับ น่าจะเป็นสิ่งของที่เรากินไม่ได้อยู่แล้วนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ มันก็จะมีของบางอย่างนะครับ ที่มันกินได้นะฮะ แต่ว่ามันก็ไม่น่าอร่อยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น หนอนนะฮะ ดักแด้นะครับ แล้วก็หนอนพิษนะฮะ แล้วก็ดักแด้เหมือนกันนะครับ ของพวกนี้เนี่ย คือจะกินมันก็คงกินได้แหละ แต่ว่ามันก็ไม่น่าอร่อยหรอก หรือว่าหากเป็นในชีวิตจริงเนี่ย เราก็อาจจะเคยเห็นนะครับว่าพวกนกต่างๆเนี่ย คนเราเขาก็กินกันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นพวก pokemon นกต่างๆนะครับ ก็อาจจะอยู่ในหมวดของ pokemon ที่กินได้นะฮะ โอเคนะครับ หลังจากที่เราเห็นภาพรวมไปแล้ว เราไปจัดอันดับกันจริงๆเลยดีกว่า เริ่มจาก pokemon ตัวแรกแล้วนะครับ บอบาซอหรือว่าฟูชิกิดาเนะนะฮะ pokemon สามร่างเนี้ยน่ะ มันจะเป็น pokemon พืชใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็จะมีผักอยู่ด้านหลังนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยผมคิดว่านะครับผักส่วนมากเนี่ยน่าจะกินได้นะ แล้วถ้าเราดูอย่างในแอนิเมะนะฮะ เราก็จะเห็นว่า pokemon แมลงหลายๆตัวเนี่ยชอบมาดูดไอ้ตรงดอกไม้ด้านหลังของบอบาซอนะครับ ผมคิดว่ายังไงเนี่ยมันก็น่าจะกินได้นะ pokemon สองตัวด้านล่างนะครับ มันก็คือใบไม้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะพอว่ากินได้หรือว่าไม่น่าอร่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ด้วยความที่มันเป็น pokemon พิษด้วยนะครับ น่าจะอยู่ว่าไม่น่าอร่อยนะ แต่ว่าไอ้ตัวแรกเนี่ยผมเห็นว่าข้างหลังมันนะครับ มันน่าจะคล้ายกระเทียมหรือว่าหัวหอมนะครับ เราให้มันอยู่ในหมวดหมู่ของมิชลินสตาร์ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นวัตถุดิบที่เราเอามาทำต่อได้นะฮะ ต่อไปก็คือ pokemon เริ่มต้นตัวไฟนะครับ คือพอมันเป็น มันไม่ใช่มังกรอะทุกคน มันคือแบบกิ้งก่า ถ้ามันเป็นมังกรเนี่ยเราก็อาจจะบอกว่าแบบเฮ้ยมันเป็น pokemon เทพนะ เราควรจะกินมังกรได้สิแบบในนิยายหรือว่าในหนังต่างๆนะครับ แต่ว่าพอมันเป็นกิ้งก่านะครับ มันก็คงไม่ต่างอะไรจากพวกจิ้งจกหรือว่าตัวเงินตัวทองนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประมาณไม่น่าอร่อยทั้งสามตัวเลยนะครับ ด้วยความที่ว่ามันอาจจะเป็นแบบจิ้งจกที่มีไฟหรือว่ากิ้งก่าอะไรพวกนี้นะ ต่อมาเป็นเต่านะครับ เต่าเนี่ยเหมือนกับว่ามันจะเป็นอาหารจานหลักของแบบประเทศจีนอะไรพวกนี้เลยใช่ไหมครับ ทั้งไม่ว่าจะเป็นเต่าหรือว่าตะพาบก็ตามนะฮะ โดยรวมแล้วเนี่ยมันน่าจะได้ ranking สูงๆอยู่นะครับ ผมคิดว่านะครับไอตัวเล็กกับตัวใหญ่เนี่ยมันน่าจะอยู่ในหมวดหมู่กินได้นะ แต่ว่ามันจะอร่อยหรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าไอตัวร่างสองนะครับ ผมอ่านในโปเกเด็กแล้วนะครับ เขาบอกว่ามันเป็นสัญลักษณ์แห่งความอายุยืนนะฮะ คิดว่าน่าจะเป็นอาหารจานหลักของแบบคนบางประเทศแน่ๆเลยนะครับ เพราะว่าคนหลายๆคนเนี่ยอาจจะเชื่อว่าแบบเฮ้ยถ้าเรากินตัวนี้เนี่ยเราต้องอายุยืนตามแน่ๆ ก็อยู่ในหมวดหมู่มิชลินสตาร์นะฮะ ต่อมานะครับผีเสื้อกับผึ้งนะฮะ มันก็ดูไม่ได้มีเนื้ออะไรมาก แล้วมันก็เป็นแมลงด้วยนะครับ โดยรวมแล้วผมก็ว่ามันก็ไม่น่าจะอร่อยหรอก ก็มาอยู่ในหมวดหมู่ไม่น่าอร่อยด้วยกันนะฮะ เช่นเดียวกันครับหนูเนี่ย ถ้าเรามองว่าเป็นเป็นหนูทั่วไปเนี่ยคือมันก็เป็นอาหารที่กินได้แต่ว่ามันก็คงไม่น่าจะอร่อยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหนูพวกนี้ก็ดูสกปรกเหมือนกันนะฮะคงไม่ได้มีแบบสารอาหารที่แท้จริงต่อมาก็เป็นงูนะครับผมเคยอ่านว่างูเนี่ยรสชาติมันจะอยู่ระหว่างกบแล้วก็เต่านะฮะงูทั่วไปเนี่ยผมว่ามันน่าจะอยู่ในหมวดหมู่ของกินได้นะครับแต่ว่าแบบบางคนก็อาจจะไม่ได้ชอบเท่าไหร่แต่ว่าสำหรับงูเห่านะครับสำหรับบางวัฒนธรรมเนี่ยเขาก็อาจจะมองว่ามันเป็นอาหารชั้นดีนะครับไอตัวเนี้ยน่าจะให้เป็น ranking ที่ดีหน่อยนะครับโดยเฉพาะยิ่งในเมื่อมันตัวใหญ่มากๆด้วยนะทีนี้ก็คือหนูเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นหนูไฟฟ้านะครับคือถ้าเราบอกว่าหนูทั่วไปหนูบ้านเนี่ยมันไม่น่าอร่อยนะครับหนูไฟฟ้ามันก็คงไม่ได้น่าอร่อยขนาดนั้นนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะมีอาหารหลาย ๆ อย่างในโลกจริงที่มี inspiration มาจากปิกาจูนะฮะ ทีนี้ก็คือโปเกมอนตัวนี้นะครับ คือในโปเกเด็กเนี่ยบอกว่ามันเป็นโปเกมอนหนูดินนะครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้วมันน่าจะมี inspiration มาจากตัวแพนโกลินนะครับ ซึ่งมันเป็นสัตว์ประเทศจีนกับประเทศเวียดนามนะครับ ภาษาไทยน่าจะชื่อว่าลิ่นนะฮะ ทีนี้เนี่ยผมก็ไปอ่านมานะครับ เขาบอกว่าแพนโกลินหรือว่าลิ่นเนี่ยมันเป็นอาหารชั้นยอดของพวกวัฒนธรรมแนวนี้เลยนะครับ ถึงแม้ว่าทุกวันนี้เนี่ยมันจะเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างจะเป็นสัตว์สงวนหรือว่าสัตว์หายากแล้วนะครับ โดยรวมแล้วก็อยู่ในหมวดหมู่มิชลินสตาร์เช่นเดียวกันนะครับร่าง หนึ่ง กับร่าง สอง ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องมาตั้งตีความกันนะครับว่าฝั่งนิโดคิงกับนิโดควีนเนี่ยมันเป็นโปเกมอนประเภทอะไรกันแน่นะฮะ อย่างแรกเลยด้วยความที่ว่าเป็นโปเกมอนพิษนะครับ เราอาจจะไม่สามารถกินมันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะกินได้แค่บางส่วนนะครับ ซึ่งถ้าเรามองว่ามันเป็นลูกครึ่งแบบระหว่างแบบกอริลลาระหว่างแบบแรดหรือว่าระหว่างแบบกิ้งก่าอะไรพวกนี้ผมว่ามันก็น่าจะอยู่กึ่งๆระหว่างกินได้กับไม่น่าอร่อยนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยมันเป็นโปเกมอนพิษ ผมก็จะให้มันอยู่ระหว่างไม่น่าอร่อยไปก่อนก็ได้นะฮะ ร่างแรกๆเนี่ยมันจะคล้ายๆหนูนะครับ ผมว่าก็คงประมาณนั้นแหละ ทีนี้ก็เริ่มยากนะครับว่าคือ Fairy หรือว่าปิปปี้เนี่ยเป็นโปเกมอนอะไรกันแน่นะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นโปเกมอน Fairy นะฮะ ซึ่ง Fairy เนี่ยมันไม่ใช่สัตว์ในชีวิตจริงอะทุกคนเราก็เลยจะเดายากว่ามันกินได้หรือเปล่า แต่อ้างอิงจากตำนานต่างๆ หรือว่าหนังต่างๆเนี่ยคนปกติมันก็ไม่กิน Fairy กันนะครับ ก็เลยคิดว่าแบบเอออยู่ในหมวดหมู่ของไม่ใช่ของกินไปก็ได้นะฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นโปเกมอนที่หน้าตาคล้ายคนด้วยนะครับ ผมคิดว่าอะไรที่มันหน้าตาคล้ายคนเนี่ยอย่าไปกินมันเลยฮะ เพราะฉะนั้นนะครับพวกโปเกมอนต่อสู้กับโปเกมอนพลังจิตที่มันเริ่มคล้ายๆคนแล้วเนี่ยผมก็คิดว่ามันไม่น่าจะอยู่ในหมวดหมู่ของกินเช่นเดียวกันนะฮะทีนี้ก็คือจิ้งจอกนะครับจิ้งจอกเนี่ยจริงๆมันก็คือสัตว์จำพวกสุนัขใช่ไหมครับซึ่งคนปกติก็น่าจะ กินได้นะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันจะอร่อยหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมก็ไม่เคยกินผมคิดว่าน่าจะอยู่ในหมวดว่าไม่น่าอร่อยนะครับต่อมาก็คือจิกลี่ปัฟหรือว่าพูรินแล้วก็ร่างแปลงร่างมันนะครับคือถ้าดูจากไอ้รูปตัวนี้เนี่ยมันก็คงจะเป็นสัตว์ที่กินได้นะแต่ว่าถ้าทุกคนไปดู รูปที่อยู่ใน Detective Pikachu นะครับ คือพอเราเห็นรูปหน้าตาอย่างเงี้ย คือแบบกินไม่ลงอะครับทุกคน ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ในหมวดหมู่ไม่ใช่ของกินนะครับ ค้างคาวนะครับ ถ้าตัดตรงข่าวลือที่ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของโควิดเนี่ย จริงๆผมก็เห็นหลายๆประเทศเขาก็กินกันนะ แต่ว่าแบบเราคนไทยก็คงอาจจะไม่ได้ถนัดการกินค้างคาวขนาดนั้น โดยรวมแล้วน่าจะอยู่ในหมวดหมู่ไม่น่าอร่อยนะครับ ยกเว้นว่าจะเป็นค้างคาวในหมวดสุดยอดจริงๆก็อาจจะอยู่ในหมวดหมู่มิชลินสตาร์ได้นะฮะ ไอตัวร่างแรกเนี่ยมันคือหญ้านะครับ ผมคิดว่าอาจจะใช้ในการปรุงอาหารได้นะครับ น่าอยู่ในหมวดหมู่กินได้ แต่ว่าร่างที่สองเนี่ยชื่อภาษาญี่ปุ่นมันนะครับ มันคือคุไซฮานะนะครับ แปลว่าดอกไม้เหม็นนะฮะ ถ้ามันแปลมาขนาดนี้เนี่ย น่าจะแปลว่ามันไม่น่าจะกินได้นะครับ หรือว่าต่อให้กินได้ก็คือไม่น่าจะอร่อยนะฮะ ส่วนร่างที่สามนะครับ มันมีแรงบันดาลใจมาจากดอกไม้ราเฟเซียนะครับ ซึ่งมันก็เป็นดอกไม้ที่ผมเคยอ่านมาว่าแบบไม่มีส่วนไหนที่กินได้เลยนะครับ เป็นพิษนะฮะ ซึ่งโดยรวมแล้วก็อยู่ในหมวดหมู่ไม่ใช่ของกินนะฮะ พาราสกับพาราเซกนะครับ เราเห็นว่ามันเป็นแมลงนะ แต่ว่าโดยเบื้องต้นแล้วเนี่ยมันคือเชื้อรานะฮะ เชื้อราที่เกาะซากของแมลงที่ตายแล้วนะครับ ถ้าถามว่าแบบกินได้ไหม ก็คงมีบางจุดที่กินได้ แต่ว่าถ้าพอคิดว่ามันเป็นเชื้อราที่เกาะซากแมลงตาย คงไม่ใช่มีใครอยากจะกินเท่าไหร่นะครับ ผมคิดว่ามันอยู่ในหมวดหมู่ไม่ใช่ของกิน คือมันเป็นเห็ดก็จริงนะ แต่ว่ามันเป็นเห็ดที่เป็นเชื้อราแล้ว ตรงนี้ก็คือซากแมลงฮะทีนี้ก็คือตัวมอดนะครับ ตัวมอดเนี่ยผมเคยอ่านว่าเป็นแมลงที่ทานได้นะ ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ในหมวดหมู่ของการไม่น่าอร่อยนะครับ น่าจะแบบไม่ค่อยถูกปากหลายๆคนแน่ๆแหละ ต่อมาก็คือตัวตุ่นนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสัตว์นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วผมเคยอ่านมาว่ามันเป็นสัตว์ที่มนุษย์เราแบบไม่สามารถกินได้นะครับ ด้วยความที่ว่ามันมีเชื้อแบคทีเรียต่างๆ แล้วก็แบบอาจจะกินแล้วเป็นพิษด้วยซ้ำนะครับ อยู่ในหมวดหมู่ไม่ใช่ของกินนะฮะ ทีนี้เนี่ยแมวนะฮะ แมว เอ่อ พูดว่ากินแมวเนี่ยผมจะโดนหลายๆคนที่เป็นทาสแมวด่าหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าแบบผมคิดว่า เอ่อ ถ้าจะให้ทานจริงๆก็คงทานได้ แต่ว่าไม่น่าจะอร่อยนะครับ แล้วก็ร่างแปลงของมันเนี่ยก็คงอยู่ในหมวดหมู่เดียวกันนะครับ ถึงแม้ว่าอาจจะอยู่ในหมวดหมู่ของว่าแมวตัวใหญ่หรือว่าเสืออะไรพวกนี้ก็ตาม อ่ะทีนี้น่าสนใจนะครับ เป็ดนะครับ เป็ดร่างสองเนี่ยผมจะไม่กินมันแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันดูเป็นคนมากเกินไปนะครับ แต่ว่าร่างแรกเนี่ยด้วยความที่ว่ามันเป็นเป็ดนะครับ แล้วเราก็แบบในชีวิตจริงเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะชอบกินเป็ดแล้วนะครับ ผมคิดว่าจะอยู่ในหมวดหมู่ของมิชลินสตาร์ได้นะฮะ มันก็คือกึ่งหมูกึ่งลิงนะครับ ผมบอกว่าโปเกมอนต่อสู้ทั่วไปเนี่ยผมจะไม่กินนะครับ เพราะว่าเหมือนคนนะครับ แต่ว่าในกรณีนี้เนี่ย มันก็มีแนวโน้มที่จะกินได้อยู่นะ โดยรวมนะครับร่างแรกมันอาจจะมีเนื้อน้อยเกินไปนะครับ น่าจะอยู่ในหมวดหมู่ไม่น่าอร่อยนะฮะ แต่ว่าพอมันแปลงร่างแล้วนะครับ มันน่าจะอารมณ์เหมือนแบบหมูตัวใหญ่ๆตัวอ้วนๆนะฮะที่เรากินกันนะครับ น่าจะโอเคอยู่นะ ทีนี้ก็เป็นหมากับสิงโตนะทุกคน คือหมากับสิงโตเนี่ย มันก็น่าจะอยู่หมวดหมู่เดียวกันกับไอ้โปเกมอนไฟตัวอื่นๆนะครับ ก็คือเป็นสัตว์นะครับ ถ้าจะต้องกินจริงๆก็กินได้ แต่ว่าถามว่าแบบอยากกินไหมหรือว่าสงสารไหมก็เออก็ไม่กินก็จะดีกว่าเนาะ ลูกออส ถ้าถามว่ากินได้ไหม ก็กินได้ แล้วไอ้ร่างแปลงร่างมันเนี่ยจะเรียกว่าเป็นอะไร เป็นลูกออสที่ตัวใหญ่แล้วหรือจะเรียกว่าเป็นกบอะฮะ เออเอาเป็นว่าลูกออสมันไม่น่าใช่ของกินแล้วกันนะครับ ส่วนไอ้ร่างกลางๆเนี่ยมันคืออะไรก็ไม่รู้อะคิดว่าไม่น่าจะอร่อยแล้วกัน แล้วก็แปลงร่างแล้วเนี่ยพอเป็นกบเนี่ยก็คิดว่าคือมันมีหลายคนที่กินในชีวิตจริง ผมก็จะให้อยู่ในหมวดหมู่ของกินได้ก็ได้นะฮะตัวนี้นะครับผมคิดว่ามันเป็นถั่วงอกนะครับผมจะให้มันอยู่ในหมวดหมู่มิชลินสตาร์นะฮะแต่ว่าร่างแปลงร่างมันนะครับคือชื่อภาษาอังกฤษมันคือ Venus Flytrap นะครับพืชที่กินสัตว์ได้นะครับ ซึ่งถ้าเราไปดูกันจริงๆนะครับพืชเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เรากินได้นะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นพืชด้วยนะครับ มันก็น่าจะอยู่ในหมวดหมู่ไม่น่าอร่อยได้นะครับ จริงๆอาจจะอยู่ในหมวดหมู่กินได้เลยก็ได้นะ แต่ว่าอาจจะหักคะแนนหน่อยที่มันเป็นโปเกมอนธาตุพิษนะฮะ ทีนี้ก็คือแมงกะพรุนนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ แมงกะพรุนเนี่ยมันก็เป็นอาหารที่หลายๆคนเขาก็กินกันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันเป็นแมงกะพรุนที่มีพิษด้วยนะสิ ซึ่งเราก็ต้องมาตัดสินใจกันนะครับว่ามันเป็นอยู่ระหว่างอันสองอันนี้นะครับ คือ poisonous นะครับ คือสิ่งมีชีวิตที่ปล่อยพิษได้นะครับ แต่ว่ากินได้กับ venomous นะครับ สิ่งมีชีวิตที่ปล่อยพิษไม่ได้ แต่ว่าตัวมันอะเป็นพิษเองนะฮะ เอาเป็นว่านะครับด้วยความที่ว่าแมงกะพรุนในชีวิตจริงเนี่ย หลาย ๆ ตัวมันกินได้แต่หลาย ๆ ตัวก็เป็นพิษนะครับ ผมจะเอาอย่างนี้แล้วกันว่าไอตัวร่างที่มันแปลงร่างแล้วเนี่ยมันดูใช้พิษแรงนะครับ จะน่าจะเป็นไม่ใช่ของกินนะฮะ แต่ว่าตัวที่เป็นร่าง baby เนี่ยมันน่าจะเป็นแบบอาหารชั้นดีที่คนบางพื้นที่นะครับชอบกินกันนะฮะ ต่อไปก็คือม้านะครับ ผมเคยอ่านนะครับว่าม้าทั่วไปเนี่ยจริง ๆ เป็นสิ่งมีชีวิตที่กินได้นะครับ แต่ว่านะครับม้าส่วนมากที่เขาเลี้ยงกันเพื่อให้ขี่เนี่ยมันไม่เหมาะสำหรับการเอาไปใช้กินนะฮะเพราะว่ามันอาจจะแบบได้สารอาหารไม่มากพอหรือว่าแบบมีเชื้อโรคอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยถ้ามันเป็นม้าที่มีไฟเนี่ยเนื้อมันก็น่าจะอร่อยอยู่นะจริงๆแล้วแต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ในหมวดหมู่ของว่าแบบกินน่ะถ้ากินน่ะก็คงกินได้ แต่ว่าถามว่ากินเพื่ออร่อยหรือเปล่าก็คงไม่ใช่นะฮะต่อมาคือยาดอนกับยาโดรันนะครับสโลโบรกับสโลโปกนะครับซึ่งในการ์ตูนต่างๆนะครับเขาก็บอกว่าหางมันน่ะอร่อยมากนะครับต้องอยู่ในหมวดหมู่มิชลินสตาร์แล้วแหละ ส่วนร่างแปลงร่างเนี่ยอาจจะไม่มากขนาดนั้นนะครับแต่ว่าก็ให้มันอยู่ในหมวดหมู่กินได้ก็ได้นะฮะแล้วก็มาถึงนกกระจอกเทศนะครับซึ่งนกกระจอกเทศคือหลาย ๆ ประเทศเขาก็กินกันนะครับตัวที่มันดุหน่อยนะฮะอาจจะมี story เยอะหน่อยนะครับน่าจะเป็นอยู่ในหมวดหมู่มิชลินสตาร์ได้นะฮะส่วนตัวธรรมดาเนี่ยน่าจะอยู่ในหมวดหมู่ของว่ากินได้ก็พอนะฮะต่อไปก็คือแมวน้ำนะครับแมวน้ำในชีวิตจริงคือกินได้อยู่แล้วนะครับผมเคยอ่านว่าเนื้อแมวน้ำเนี่ยจริงๆมันคือแบบเรากินได้หลายส่วนมากๆด้วยนะโดยรวมแล้วก็จะต้องอยู่ในหมวดหมู่แบบกินได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าจะถามว่าเป็นแบบอร่อยหรือเปล่าเนี่ยผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าก็ไม่เคยกินเหมือนกันต่อไปก็คือหอยนะครับหอยก็คือกินได้อยู่แล้วแหละทุกคนผมก็คิดว่ามันอยู่ในหมวดกินได้นะร่างแปลงร่างจะถามว่าเป็นมิชลินหรือเปล่าก็เออมันก็ต้องมโนกันแล้วแหละผมให้ตัวหนึ่งเป็นมิชลินแล้วกันจะได้แบบดูแตกต่างกันหน่อยนะฮะทีนี้นะครับก็คือโปเกมอนผีนะครับซึ่งมันก็ไม่น่าจะใช่ของกินอยู่แล้วนะคือมนุษย์เรามันจะกินแบบสิ่งที่เราจับไม่ได้ได้ยังไงใช่ไหมฮะแล้วก็นี่ก็เป็นงูหินนะครับก็ไม่ใช่ของกินเหมือนกันนะครับต่อไปก็คือสมเสร็จนะครับสมเสร็จร่างแปลงร่างผมว่ามันเหมือนคนมากเกินไปผมว่ามันไม่น่าใช่ของกินแต่ว่าสมเสร็จในชีวิตจริงน่าจะเป็นสัตว์สงวนนะครับ ถามว่ากินได้ไหม ผมเคยอ่านมาว่าเนื้อมันไม่ได้อร่อยขนาดนั้นนะครับ แต่ว่ามันสามารถใช้ทำเป็นซุปต่างๆได้นะฮะ ซึ่งก็โอเคให้มันอยู่ในหมวดหมู่แบบไม่น่าอร่อยก็ได้นะครับ แต่ว่าแบบถ้าถามว่าแบบมันกินได้จริงไหมก็คือน่าจะกินได้แหละ ทีนี้ก็คือปูนะครับ ปูผมคิดว่าก็อยู่ในหมวดหมู่เดียวกันกับหอยนะฮะ ส่วนปูตัวใหญ่นะครับ ถ้ามันเป็นก้ามปูที่ใหญ่มากๆจริงนะครับ น่าจะอยู่ในหมวดหมู่มิชลินสตาร์ได้นะครับ น่าจะเป็นแบบของที่แบบคนเห็นแล้วว้าวมากๆเลย ลูกบอลนะครับ คือถ้าเรามองว่ามันเป็นร่างที่มันดัดแปลงมาจากร่างในทวีปฮิซุยนะครับ pokemon ตัวใหม่นะฮะ ซึ่งตัวนั้นอ่ะมันทำมาจากผลไม้นะฮะ อะพริคอตนะฮะ เอาเป็นว่า เบื้องต้นแล้วผมมองว่ามันไม่ใช่ของกินแล้วกันนะครับ ยกเว้นว่ามันจะเป็นของในทวีปฮิซุยนะครับ ที่มันมี inspiration มาจากผลไม้นะฮะ ตัวต่อไปนะครับคิวโบนกับแมโรแวกนะครับ คือมันจะอยู่ในหมวดหมู่ของสัตว์ประหลาดแล้วนะครับ ต่อไปเนี่ยมันจะคิดยากแล้วว่าสัตว์ประหลาดเนี่ยกินได้จริงหรือเปล่า ด้วยความที่ว่ามันมีเนื้ออยู่แล้วอ่ะ ผมคิดว่ายังไงมันก็ต้องกินได้แหละ แต่ว่าจะถามว่าจะกินหรือเปล่าในเมื่อมันมี story มากขนาดนี้นะครับ ว่าแบบแม่มันถูกคนผู้ร้ายฆ่าทิ้งแล้วแบบตัวมันน่าสงสารมากขนาดนั้นนะฮะ ถ้ามองว่าต้องกินจริงๆอ่ะมันก็อยู่ในหมวดหมู่กินได้นะ แต่ว่าถ้ามองว่าแบบถ้ากินแล้วเรายังมีความเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่า ก็อาจจะอยู่ในหมวดหมู่ว่าไม่ใช่ของกินนะฮะ ไอ้ทีนี้ตัวนี้เนี่ยทุกคนเห็นหน้าตามันใน Detective Pikachu อ่ะ แล้วแบบ เอออย่าไปกินเหอะ ไม่อยากกินอ่ะเอ่อต่อไปก็เป็นแก๊สพิษนะครับ แก๊สพิษก็กินไม่ได้นะครับ แรดนี่ก็เป็นแรดที่มาจากหินนะฮะ ก็คงไม่สามารถกินได้เหมือนกันนะครับ คือตัวไข่เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะกินได้นะครับ จากอย่างน้อยก็คือส่วนไข่ของมันนะครับ เท่าที่ผมจำได้ในการ์ตูนน่ะเคยอ่านมาว่ามันแบบอร่อยมากๆอะไรอย่างนี้เลยนะ ก็ให้อยู่ในหมวดหมู่มิชลินสตาร์แล้วกันนะฮะ ต่อไปเป็นตัวเถาวัลย์นะครับ เถาวัลย์จริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นส่วนประกอบของสลัดในหลายๆที่นะครับ โดยรวมก็อยู่ในหมวดหมู่ของการกินได้แล้วนะครับ สำหรับหลายๆคนอาจจะมองว่าเป็นอร่อยด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าเป็นคนชอบกินผักอะไรเงี้ย จิงโจ้ผมเคยอ่านมาว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่แบบมีกล้ามเนื้อเยอะมากนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยเนื้อมันน่าจะคล้ายๆกันกับเนื้อแกะหรือว่าเนื้อวัว แต่ว่าแบบมันมีรสชาติมากกว่านะครับ โดยรวมแล้วผมว่ามันก็น่าจะเป็นแบบสัตว์แปลกๆอะครับที่คนอยากจะลองกินกันดูนะ แต่ว่าถามว่าแบบอร่อยหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน คือถ้าเรามองว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่แปลกนะครับ เราก็ต้องให้มันอยู่ในหมวดหมู่ของมิชลินสตาร์นะครับ เพราะว่าอารมณ์เหมือนกับแบบเราไปกิน fine dining อะไรเงี้ย แล้วเขาก็จะมีอาหารแปลกๆมาให้เรากินนะฮะ ต่อไปก็คือม้าน้ำนะครับ ม้าน้ำเนี่ยจากที่ผมไป Google ดูนะครับ เป็นอาหารที่คนมักกินแกล้มกับไวน์หรือว่าพวกแอลกอฮอล์ต่างๆนะครับ จริงๆแล้วก็น่าจะเป็นอาหารที่แปลกดีนะ แต่ว่าอร่อยหรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอก แต่ว่าถ้าคนเอามากินแกล้มกับแอลกอฮอล์ได้เนี่ย ก็อย่างน้อยก็ควรจะอยู่ในหมวดหมู่ของกินได้นะฮะ คือปลาทองทั่วไปในชีวิตจริง สมมติผมไปซื้อจตุจักรเนี่ย มันก็จะมีแบบพยาธิมีเชื้อโรคเยอะนะฮะ อาหารก็กินอาหารเม็ดอะไรเงี้ยฮะ กินไปก็คงไม่น่าจะอร่อยนะครับ ต่อไปก็คือปลาดาวนะครับ จากคอมเมนต์ที่ผมอ่านในอินเทอร์เน็ตหนึ่งอันนะครับ เขาบอกว่ารสชาติมันเหมือนกับเม่นทะเลนะครับ ซึ่งเม่นทะเลจริงๆมันก็ควรจะเป็นอาหารแบบชั้นดีไม่ใช่เหรอทุกคน เอาเป็นว่านะครับ คือคนทั่วไปอาจจะไม่กินกัน แต่ว่าจะให้อยู่ในหมวดหมู่ของกินได้แล้วกันนะครับ ต่อไปก็เป็นตั๊กแตนนะครับ ตั๊กแตนก็เป็นแมลงที่หลายๆคนกินกันอยู่แล้ว ถามว่าผมอยากกินหรือเปล่า ผมก็รู้สึกว่าผมไม่ได้อยากจะกินแมลงหรอกนะ ต่อไปก็คือ อิเล็กตาบัส หรือว่าเอเลบูนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย แรงบันดาลใจมันน่าจะมาจากยักษ์นะครับ ซึ่งก็คือแบบสัตว์ในตำนานอะไรอย่างเงี้ย และด้วยความที่ว่ามันมีแบบไฟฟ้าอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มันก็ดูมีความเป็นคนหน่อยนะครับ ผมจะให้มันอยู่ในหมวดหมู่ไม่ใช่ของกินนะครับ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยนะครับ แมกมาหรือว่าบูเบอร์เนี่ย มันน่าจะมาจากเป็ดหรือเปล่าครับ คือมันมาเป็นคู่แพ็คคู่กับอิเล็กตาบัส จริงๆมันอาจจะเป็นยักษ์ไฟกับยักษ์ไฟฟ้าก็ได้นะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าหน้ามันเหมือนเป็ดนะครับ ผมจะให้มองว่ามันเป็นเป็ดแล้วกันนะครับ เป็นเป็ดไฟที่กินได้แล้วกัน ต่อไปก็คือด้วงนะครับ เมื่อกี้ผมไปค้นมาผมแปลกใจมากเลย เขาบอกว่าด้วงเนี่ยเป็นหนึ่งในแมลงที่มีสารอาหารเยอะที่สุดแล้วนะครับ คือแบบมันไม่ใช่ของกินได้ธรรมดานะครับ มันคือของที่แบบหลายๆคนแบบชอบกินด้วยซ้ำนะครับ ทีนี้ก็คือวัวนะครับ มันเป็นวัวกระทิงเนี่ย ผมคิดว่าพวกวัวต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัวไบซันหรือว่าวัวทั่วไปเนี่ย ล้วนมีเนื้อที่น่ากินอยู่แล้วนะครับ ผมคิดว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นวัวที่แปลกๆนะครับ จะให้อยู่ในหมวดหมู่มิชลินเลยนะฮะ คอยคิงหรือว่าเมจิคาร์ฟนะครับ ในโปเกเด็กบอกว่ามันมีแต่กระดูกนะครับ แต่ว่าในการ์ตูนเนี่ยมันจะมีรูปว่ามันมีเนื้ออยู่นะครับ อันนี้ผมจะอ้างอิงจากในโปเกเด็กแล้วกันนะครับ ว่าข้างในเนี่ยมันมีแต่กระดูกจริงๆนะ ไม่มีอะไรที่น่าจะกินได้เลย ก็เลยอยู่ในหมวดหมู่ของไม่ใช่ของกิน หรือว่าจะอยู่ในว่าแบบกินได้แต่ว่าแบบไม่มีสารอาหารอะไรเลยนะครับ เหมือนเราแทะกระดูกนะฮะ ทีนี้เนี่ยเกียราโดสนะครับ คือมันก็คือโปเกมอนที่อ้างอิงมาจากมังกรของประเทศจีนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เอาเป็นว่านะครับ ด้วยความที่ว่ามันเป็นแบบสิ่งมีชีวิตที่แบบแปลกมากๆนะครับ ถ้ามันมีในชีวิตจริงเนี่ย ผมคิดว่าหลายๆคนก็คงอยากจะลองชิมดูนะครับ เพราะว่าแบบกินมังกรอ่ะ ไม่ว่าใครก็อยากจะลองชิมดูเนาะ แต่ถ้ามองในมุมมองนี้นะครับ พวกโปเกมอนมังกรเนี่ยน่าจะอยู่ในหมวดหมู่ของมิชลินหมดเลยนะครับ เพราะว่าแบบมันเป็นของแปลกของหายากแล้วแบบมันเป็นมังกรอ่ะ ต่อมาก็คือลาพลาสนะครับ มันอ้างอิงมาจากไดโนเสาร์นะครับ ซึ่งไดโนเสาร์กินได้ไหม ผมว่ามันก็คงมีเนื้อแหละ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตทุกวันนี้นะครับ ก็คือพวกสิ่งมีชีวิตต่างๆที่มันมีกระดองมีอะไรที่ต้องแอบนะครับ ส่วนมากมันจะมีเนื้อที่ค่อนข้างนุ่มแล้วก็ทานได้ดีนะครับ จินตนาการเหมือนพวกกุ้งหอยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็จะแบบมีเนื้ออยู่ข้างในซึ่งมันกินได้นะฮะ เพราะฉะนั้นลาพลาสเนี่ยก็น่าจะอยู่ในหมวดหมู่ของกินได้ แล้วมันจริงๆมันหายากก็ให้อยู่ในมิชลินไปเลยครับ ส่วนเมตามอนเนี่ยกินยังไงดีอะ มันคืออะไรดีกว่าฮะ เราอาจจะมโนนะครับว่ามันมี ดี เอ็น เอ ที่สามารถปรับเป็นอะไรก็ได้นะครับ น่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่แบบลื่นปากเลยนะครับ คิดว่ามันเป็นเจลลี่แล้วกัน เออ เออ ผมคิดว่ามันเป็นเจลลี่ก็ได้นะฮะ ให้มันอยู่ในหมวดหมู่ของกินได้นะฮะ อีวุยแล้วก็ร่างแปลงร่างมันต่างๆนะครับ ร่างน้ำ ร่างไฟฟ้า แล้วก็ร่างไฟนะครับ มันเหมือนสัตว์เลี้ยงนะครับ เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่ในหมวดหมู่ของว่าสิ่งมีชีวิตนั่นแหละว่ากินได้ แต่ว่าแบบอร่อยหรือเปล่าก็คงไม่น่าจะอร่อยขนาดนั้นหรอกครับ เอาเป็นว่าอีวุยและร่างแปลงร่างอยู่ในหมวดหมู่ของไม่น่าอร่อยนะฮะ ทีนี้โพลีกอนนะครับ มันเป็นโปเกมอนที่น่าจะคล้ายๆเหล็กหรือเปล่าครับ คือมันเป็นธาตุธรรมดาก็จริงนะครับ แต่ว่าตัวมันน่าจะแบบแข็งๆนะฮะ ผมคิดว่ามันไม่น่าจะใช่ของกิน ต่อมาก็คือโปเกมอนฟอสซิลนะฮะ ตัวนี้มันเป็นหินนะครับ คือไม่กินอยู่แล้ว สองตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่ในหมวดหมู่เดียวกันกับที่ผมบอกไว้กับลาพลาสหรือเปล่าว่าอะไรที่มันมีเกาะแข็งๆป้องกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบมีเนื้อนุ่มอยู่ข้างในนะครับทำให้แบบมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่กินได้ง่ายนะฮะแต่ว่าผมว่าอย่างน้อยอะไอ้คาบูท็อปส์กับไอ้ตัวโอเมสตาเนี่ยไม่น่ากินน่ะ แต่ว่าไอ้สองตัวแรกเนี่ยน่าจะกินได้อยู่นะครับ แต่ว่าอร่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้หรอกนะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะกินได้แน่นอน ต่อไปก็คือคาปิกอนนะครับ ผมว่าผมจะโดนมันกินแทนผมไปกินมันเลยดิ คือถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันน่าจะมาจากแมวอ้วนๆที่นอนอยู่นะครับ ก็คือเป็นแมวแล้วกันแต่แค่ตัวใหญ่นะฮะ ก็ให้มันอยู่ในหมวดหมู่ของไม่น่าอร่อยก็ได้นะครับ คือมันเป็นแมวนะฮะ และทีนี้ก็คือโปเกมอนในตำนานนะครับ มันเป็นนกนะครับ แล้วด้วยความที่ว่ามันเป็นโปเกมอนหายากในตำนานนะครับ เราจะให้มันอยู่ในหมวดหมู่ของกินได้ก็ได้ แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นตำนานที่หายาก มันควรจะอยู่ในมิชลินสตาร์นะฮะ แบบ คนก็อยากจะออกไปใฝ่หาหากินดูนะ ยิ่งโมเทสหรือว่าไฟเยอร์เนี่ยเหมือนไก่ย่างเลยนะครับ ดูน่ากินมากๆเลย ทีนี้มิวทูนะครับ ดูเหมือนคนมากเกินไปนะครับ แต่ว่ามิวเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ในหมวดหมู่ของมิชลินสตาร์เช่นเดียวกันนะครับ ดูว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่แบบหลายๆคนอยากจะหามาลองกินดูนะครับ ลองชิมดู โอเคครับ วิดีโอนี้ก็จัดอันดับเสร็จเรียบร้อยนะครับ มีหลายๆตัวเหมือนกันนะครับ ที่ว่าถ้ามีอยู่ในชีวิตจริงเนี่ยก็คงมีหลายๆคนอยากจะลองกินนะครับ แล้วก็อีกหลายๆตัวนะครับ ที่น่าจะแบบกินได้แน่ๆนะครับ เอามาใช้ปรุงอาหารได้แน่ๆนะ แล้วก็บางตัวพวกนี้นะครับ คือถ้าเราหิวมากๆเนี่ยไม่ได้กินข้าวมา ห้าวัน สิบ วันแล้วเนี่ย เห็นก็คงแบบไม่รอดเหมือนกันนะครับ และโปเกมอนพวกนี้ก็คือกินไม่ได้นะฮะ ถ้ากินไปก็แบบก้อนหินอย่างเงี้ยกินไม่ได้ หรือว่าแบบบางทีกินไปก็อาจจะสูญเสียความเป็นคนไปนะครับ วิดีโอนี้ก็ขอพูดแค่นี้นะครับ ถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็คอมเมนต์บอกได้นะครับว่าตัวไหนน่ากินสุดนะฮะ วันนี้สวัสดีครับ